นี่นะคะ ทำสีแล้วเรียบร้อย สีสวยแล้ว แต่ว่าผมยังเสียค่ะ อย่างเสียเลยขอบอก แล้วนี่จะเคลือบ ยืดเคราตินให้น้องฟ้านะคะ ดูสภาพผมก่อนทำนะคะ แห้งแห้งกรอบ แตกปลายนะคะ อันนี้ออนเพิ่งลงสีให้น้องไป สีสวย แล้วก็ยืดเคราตินหลังทำสีได้เลย ผมไม่เสียนะคะ ยิ่งจะสวย เดี๋ยวเรามาดูนะคะ มาดูหลังทำเคราติน แต่ที่แน่ๆก็ต้องหลังสระน้องสระ3 วันนั่นแหละ ถึงจะแบบว่าเห็นผลชัดเจนนะคะ แต่นี่ให้ดูสภาพก่อนทำ ดูชัดๆเลย ผมแห้งมาก ต้องการเคราตินมากเลย โอเค เรียบร้อย โอ้ สีกล้องค่อย นี่นะคะ หลังจากที่ทำเคราตินเสร็จแล้วความเงาก็จะมาแล้ว ความเงา นี่ขนาดผมทำสีนะคะ ยังเงาขนาดนี้ เงาวับเลย 3 วันสระค่ะ ดูปลายชัดๆนะคะ สวย น้องไม่ต้องรีดผมอีกต่อไปแล้ว โอเค งาม สีผม สีกล้องพี่ออนละแดงแดง สีลูกค้าไม่ได้แดงอะไรขนาดนี้นะคะ สีกำลังสวย โอเคนะคะ ขอบพระคุณค่ะ